อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทราย อุ้ย
3 5 1
อะไร
ไบโอมที่เกิดแม่งแบบลาเวนเดอร์ทุ่งลาเวนเดอร์โลกโคตรสดใสอะ
โอเคโอเค
เป็นงานเป็นงานเป็นงาน
ไม่เป็นไม้
เจอข้างล่าง
ก็ไบโอมเนี้ยเนี่ย
เชี่ยแม่งแบบ
ลำเดียว
<laughs> ลาเวนเดอร์วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์
ตรงนู้นนะ ไปตรงนู้นนะ
ก็นั่นแหละพี่
อยู่บนพื้นยังไงก็ตาย
เฮ้ยทุกคนพี่ว่าพี่เจออะไรบางอย่าง
อุ้ย อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
รีบหนีรีบหนี
ซอมบี้
ตัวข้างหน้าก็มีเฮียอะไรก็ไม่รู้เอิร์ธ
หมูซอมบี้
เอ้ยอย่าไปตีมันตัวนี้มัน
นายอย่าซนเยอะอ่ะ กูบอกแล้วไอ้ผ่องมันจะเป็นคนที่มันตายแรกๆอ่ะ
แม่งมาอย่างไวเลย
นายพี่ว่ามันคือชาบูอะไรสักอย่างนะเฮ้ยมันจะมืดแล้วทุกคนมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว ทุกคนฟังนะเลิกกระจายตัวกันแล้วมารวมตัวกลุ่มรวมตัวกลุ่ม
อยู่กับไอ้คิมอะ
รวมกลุ่มตัว เรามารวมตัวกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ขุดรูก่อนตอนเนี้ยมันมืดแล้วอะไรบัตรมูล
เฮ้ยพี่ปัดมือ
อุดเลย
คืนแรกเลยเหรอ
วันแรกเลยอะไร
ไฟกระพริบ
ฝั่งนู้นเขาเจอแล้ววะ
มัน
ของอุ่นมากอ่ะ
พี่
พี่คิมเดี๋ยวตายพี่คิมเดี๋ยวตายพี่คิมเดี๋ยวตายพี่คิมพี่คิมเดี๋ยวตาย โอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ไอ้พวกผีชั่วมึงกลับไปอยู่บ่อเอ้ยเหี้ย
พี่ลองซอมบี้ตัวเล็ก
โอ้ยอุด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 
โอ๊ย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 
ไม่พี่เจอหินเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
เออตาย
ไม่มีอาหารด้วยจะเช้ามองไม่เห็น
เมาส์กูลอยเลยเมื่อกี้นะ
ก็อุดบันไดขึ้นมาแล้ว
อีสิเฮ้ย เฮ้ยเอิร์ดเอิร์ด
หลบหลบหน้าหลบหน้า
เอิร์ดกูค้างเอิร์ดกูค้าง ขึ้นไปเอิร์ด กู
ทำไมมันถึงได้สงบอย่างนี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาหาย เอาหาย
ตายจนชินอ่ะ ไม่รู้
บ้านโคตรทุเรศเลย
เน้นเอาชีวิตรอดยังไงเออ
อยู่ว่าไปแล้วบนนี้ก็ดูปลอดภัยดีนะ
แกผมให้ไปแล้วไง
ทำไมเสียงมันท้องร้องจ๊อกจ๊อกเหมือนขนอนครับโจ๊กเลย
แล้วทำไมมันไม่หายมันเลขศูนย์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรอ๋อไอ้หนู
เฮ้ยเฮีย
สเต็ป Minecraft เก่า
ช่วยกูด้วย Enderman กูไม่ได้มองหน้ามันด้วยซ้ำช่วยกูด้วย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 
เก่งเหรอเก่งเหรอ
ไปเหยียบตีนมันนะพี่มันโมโหเลยนะ
เหยียบตีนมัน
เฮ้ย
ขึ้นละ
พี่เป็นไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮียอะไรล็อกวะเฮียอะไรล็อกวะเฮียอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูขึ้น
กูติด มาแล้ววะ
ตัวอะไรอ่ะ
ฟ้าร้องอีกแล้ว
อะไรวะ
ฟ้าร้องอีกแล้ววะ
โอ้ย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 
พี่มันฟอนฟอกมาฟอนฟอกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันทุบประตู
มันทุบประตู
หนาวเลย
เราปลอดภัยเราปลอดภัยเราปลอดภัย
ที่มาก
ดอกสุดท้ายกูโยนลงไปข้างล่างแล้วเอาติด
ดูดูครับดู
เชี่ย
ดู
เชี่ย เราไม่อดตายแล้วโอเคเราไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้วเราอยู่อย่างนี้ตลอดไปอ่ะ
ตายละ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 ตีตีตี
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรขึ้น
มึงไปขุดเสามึงออกเลยนะหัวจะปวดน้ำวันบ้านมันยิ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
ไม่ผมเปิดช่อง
ดิไปดิ
เน้นอยู่รอดอะเน้นอยู่รอด
เมื่อกี้ผมโดนตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะนั่นตัวอะไรอ่ะกูจะได้ออกไปข้างนอกไปเนี่ย
อย่าเอ้ยของมึงเต็มตัวเอาแค่ดาบพอ
โดนโดน โดน เฮ้ยอย่า อย่าช่วยด้วยโอ้โคตรถึกเลย
ถึกมากถึกมาก
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
มันไม่ตายแต่มันหนีอ่ะ
เอาไม้ดีกว่า ขอ
ผงกระดูกก็ใช้เป็นสีขาวได้
กระโดดไม่ได้
เอิร์ธ creeper ด้านหลังเอิร์ธไอ้มึงเอิร์ธ
ไป ไหน
เกือบไปเลย
โอ้
นอนนอนไหมครับเออ
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้ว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 
เอิร์ธเอิร์ธขึ้นมาขึ้นมา เบ็ดแตกพอดีเลยอ่ะ
เนี่ยแต่ไม่มีกระสุนอ่ะ
เอ้ยไม่ได้พี่
กูมีปืนแล้วกูมีอำนาจ
ปืน กูมีปืนแต่กูไม่มีกระสุน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
ทำไมหัวใจเต้นอ่ะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
มึงมาดิมึงมาดิจะได้ลองเลยอยู่ไหน
วางปืนผมไม่ฆ่าตายหรอกพี่
อะไรนะ
อีกรอบอ่ะได้ได้
เฮ้ยเหมืองรถไฟก็อยู่ใต้บ้านด้วยเหรอไม่อยู่ด้วยกันหมดเลย
สัตว์ เกือบตายเกือบตาย ดึงกูขึ้นไปอะไรดีแล้ว
แบบว่าตรง
เฮ้ย
ดึงดึงดึง
ที่อยู่ตรงที่เราอยู่อุดมสมบูรณ์มากอะ
Do you hear it too กูได้ยินเสียงนั้นเหมือนกันหรือเปล่า
คุณได้ยินมัน
ดึงมาเออดึง โอ้ยกูเจ็บท้อง
สวย
โอ้ยเจ็บท้องโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยแหล่งเลือดวิ่งเก็บนะ
เก็บอยู่
ไอ้นกตัวนั้นไปไหนแล้ววะอุ้ยเหี้ย
โอเคอยู่ข้างๆกูเลย
มันเข้ารั้วมันไม่ได้ต้ามันเข้ารั้ว มันเข้ารั้วได้ต้ามันเข้ารั้วได้
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
ต้ามันเข้ารั้วได้ต้ามัน
เซ
ได้พี่
เข้ารั้วได้
ดูเซ
ด้านนี้ลงด้านนี้ลงด้านนี้นี่
อ๋อเนี่ยเหล็กเนี่ย
เหมืองลงด้านนี้เหมืองลงด้านนี้ด้านนี้พีท
มองไม่เห็น
มันก็ใส่ชุดทองนะแต่เราไม่เห็นมัน
ไปเร็ว
มันเจอวอร์เดนด้วยของ
เสียงอะไรวะ
ไปแล้วหนึ่งไป
เสียงอะไรวะ เมื่อกี้
ไอ้เชี่ยนี่ลงไปถึงพื้นแล้ว
นักตุบอะ
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดผลักกู เกือบตกไอ้เหี้ย
เออนี่ก็เหล็กนี่
ผมแล้วของมา ของมา
เฮ้ยโดดอ้าวเอา
เอาไว้
เอามันโดดแล้ว
ของ
ตามมึงเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
ลากกระเหี้ยเร็ว
อ๋อ
ไม่มีผี
อ๋อโอเค
โอ้โอ้โอ้มัน
คนไปดูแล้ว
ไอ้ปอติดกลัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนวิ่งมาเร็ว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 
ไหน
ทางที่เราลงมาเลยโอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
อ๋อนู่นไงวอร์เดน
ไอ้วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆวนกลับมา
โอ้
ขึ้นทำไม
หมู หมู
หมูขึ้นไปแล้วหมูขึ้นไปแล้วหมูขึ้นไปแล้ว
ไอ้สเกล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 
อะไรมันเยอะแยะเลยที่มองไม่เห็น เรามาหาแร่ใช่ไหมเรามาหาแร่ใช่ไหม ทำไมเรามาจบที่นี่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว เรามาผจญภัยไม่ต้องหาเลย
เรามา
ออกไป
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต เฮ้ย
โดนเจ้ากูจะไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
ว่าแล้ววอร์เดนเกิด
เนี่ย
เรื่อง ไม่ได้ยินเสียง
กลิ่นมันดีอยู่แล้วไอ้ที่มึงย่องไปมันก็ได้กลิ่นมึงอยู่ดี
โอ้ยมันน่ากลัวไปไม่พออีกเหรอมึงมอสเฮียนี่ก็ยังไม่พอมาเจอวอร์เดนอีก
นึกว่า Warden มันจะเป็น spawn ไอ้เหี้ย
แต่วอร์เดนซี่สวยอย่างเลย
ทำไมมืดอะ
กูมีลาง
มันงอกขึ้น
ถอยถอย
สังหรณ์
มาอีกตัวแล้ว
ถอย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 หน้ากูเลยถอย
มันงอกขึ้นมาอีกตัวแล้วมันงอกขึ้นมาอีกตัวแล้ว
ตัวต่อตัวต่อตัว
กลิ่นพี่มันได้กลิ่น
ต่อตัวต่อตัว
ตากระเถิบไปได้กระเถิบไปกระเถิบไปกระเถิบไป
ต่อตัวไม่รอด เธอไม่ได้สุดแล้วเธอไม่ได้
ได้พี่สัมผัสได้มันกำลังจะมาทางนี้
100 วัน100เรื่องไอ้เหี้ย
โอ้อยู่นู่นเออเดินไปหามึงเดินไปหามึงไปหามึง
เหี้ยตัวที่สามเกิด ตัวที่สามเกิดตัวที่สามเกิด
ไอเอิร์ธจะวิ่ง
โอ้ยตัวที่สามตัวที่สาม
เราควรออกจากที่นี่เราควรออกจากที่นี่เราควรออกจากที่นี่
เฮ้ย
อย่าจ้องหน้ากันอย่างนั้นสิฉันเขินนะ
โอ้โห แม่งเลย เอาละเอา
นั่นไงมันเห็นมึงแล้วพี่มันเห็นมึง
เอา
พี่มัน
แล้ว
พี่ไอ้คิมมันแฟกมึงแล้วคิม
วิ่งเพื่อนรอเหี้ยเราวิ่งดิ
โอ้เดี๋ยว
กูไปแล้วกูมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละกูวิ่งแล้ว
เหี้ย
ช่วยกูด้วยมันอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนกูมองไม่เห็นอะไรเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลย เอ้ยกูอยู่ไหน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 
บอลได้สองตัวไอ้เหี้ย
สามตัวตัวที่สาม
กูสัมผัสได้ถึงบางอย่างกำลังวิ่งตามกูตามมาจริงด้วย โอ้
นั่นแหละแบบนั้นแหละเพื่อน
เฮ้ยมันวิ่งตามมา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  โอ้โหวิ่งโคตรไกลแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนก็สนุก
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
โอเคกูกลับแล้ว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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
วะ
มีอยู่มีอยู่
เอาเป็นว่ากูรู้สึกว่าตรงนี้
เก็บคุณไปให้ไปแบ่งที่นู่นละกันโอ้โห
นั่นตัวอะไรน่ะ
สปีดรันบอย
เอ้ยเงียบๆไอ้ไก่เหี้ย เงียบๆที่นี่เขาไม่ใช้เสียง
ใครอยู่แถวนั้นวะโดน target แล้ว
เงียบๆอย่าร้องไอ้เด็กเหี้ย
อยู่ตรงนี้ดีเหมือนกันนะ
นาย
อันนี้คือ shader มัน bug หรือว่าอะไรทำไมกูเห็นแสงเหมือนกับพระเจ้าอ่ะพระเจ้ามารับตัวกูแล้วอ่ะ
นายผลักมันเข้ามาผลัก
ก็ รอบสุดท้ายที่พี่จะได้
มันผลักมันเข้ามาผลักมันเข้ามานาย
ของกูมีแค่นี้เอง กูจะไม่ยอมทิ้งของกูหรอกนะต่อยเป็น Warden ก็ตามทีมันก็แค่ขยะแล้ววะขยะอ้วนๆอ่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
มันเอาอีกแล้วมันเกิดอีกแล้วมันเกิดอีกตัวนึงแล้วมันเกิดอีกตัวนึงแล้วโอ้ยอย่ากูไม่ได้ทำอะไรมันเลยกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูไม่ได้ทำอะไรมันเลยกูอยู่ไหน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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้ยอีกตัวนึง
อุตส่าห์ให้มันไปทำฟาร์มข้างนอก มันเริ่มมืดแล้ว
มืด
โอ้ยเกิด 3 ตัว
มืดไม่กลัวเลย
เหี้ยข้างล่าง
แต่ก็ดีว่ะโอ้ยตัวนึง
ชาเป็นเสียงที่ไพเราะจริงเลย
กูขึ้นละกูกลับละกูกลับละไม่รู้แหละบ้านอยู่ไหนไม่รู้กูกลับละ
กูไปสร้างทำฟาร์มไปเลย
โอ้ข้างล่างก็อีกตัวนึง
ไปดูฟอร์ม for the fog มา
รู้สึกปลอดภัยจังเลย
<laughs> มันฟอร์มฟอร์ดฟอร์
ปลอดภัยจังเลย
กูเล่นมอดอะไรเนี่ย
เห็นอะไรเลยตอนนั้น
ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยแม่งยืนจ้องหน้ากูสามตัวไอ้เหี้ย
มีของดีมาให้
ก็ เข้าบ้านเราเว้ย
ยารีเลือด ไอ้พองหยุด
ห้องอยู่เฉยก่อน
หันขวาหันขวา มึงเดินมาตีแค่นี้ดิ
โอ้ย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 
โว้ยเอ้ย
ตาเราต้องกลับไปให้ได้ตาเราต้องกลับไปให้ได้
โดนสปริงเกอร์
เอา
โอเคกูจะทางกลับแล้วตา ตาวิ่งเลยวิ่งเลยจ้ำเลยตาจ้ำเลยจ้ำเลยจ้ำเลยกลับละกูไม่เอาละ
เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีเหล็กแต่ก็ it's been a long day กูไปเอาเหมืองอื่นก็ได้กูไปเอาเหมืองนี้แล้วเล่น
เจอเพชรด้วยอ่ะ
From the Fog ไม่พอกูมาเจอ
ตัวอะไร
Warden แม่งน่ากลัวกว่าเดิมอีก เออนั่นไงบ้าน อันนั้นทำไมมืดอ่ะ
อุ้ย
ด้านหลัง
ไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา
เอา
รู้แค่ว่ามาที่ไข่
ด้านล่างน้ำนะ
ที่กูก็วางกูปิดไบเนต
โอ้ย กูไง
พี่คิมไหมู
ก
โชคดีกูว่าไม่ใช่นะ
หนี Warden มาเจอ
เฮ้ย
from the fog
ครับผม
เอ้ยขอสปิริตขอ
กูรอดกูไม่ตายได้ไง
มองไม่เห็นมองไม่เห็นกูมืดกูมืด
กูไม่ตายได้ไงวะ
เอาไฟเอาไฟ
ไม่รู้
ติด
ไม่มีอะไรสามารถฆ่ากูได้หรอกนอกจากความสูงจำไว้เลย
บอก